สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านจีอันคาร์โล จิออเกสติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของอิตาลีนะครับได้มีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของอิตาลีนั้นจะขยายตัว 1% ในปีนี้ซึ่งจะเป็นอัตราการขยายตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดา3ประเทศที่มีระบบเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในยูโรโซน การขยายตัวทางเศรษฐกิจที่ระดับ 1% ถือเป็นการขยายตัวที่แข็งแกร่งเมื่อเทียบกับเยอรมนีนอกจากนั้นการคาดการณ์ล่าสุดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของอิตาลีจะถูกนำไปรวมอยู่ในรายงานทบทวนแนวโน้มเศรษฐกิจซึ่งทางด้านจอร์เจียเมโลนีนายกรัฐมนตรีอิตาลีนั้นจะแถลงในเดือนเมษายน 2567 นี้ด้วย แม้ตัวเลขคาดการณ์เศรษฐกิจของทางด้านจีอันดาโล จิออเกสตินั้นจะอยู่ต่ำกว่าระดับ 1.2% ซึ่งเป็นตัวเลขคาดการณ์ที่ปรากฏในรายงานงบประมาณของนายกรัฐมนตรีจอร์เจียเมโลนีก็ตามซึ่งมีการเปิดเผยเมื่อเดือนกันยายนปี 2566 แต่ก็ยังสูงกว่าการขยายตัวตลอดปี 2566 และดีกว่าที่นักวิเคราะห์ในโพลสำรวจของสำนักข่าวบลูมเบิร์กคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจอิตาลีนั้นจะชะลอตัวลงสู่ระดับ 0.6% ในปี 2567 นี้ นักวิเคราะห์กล่าวว่าการเติบโตของเศรษฐกิจอิตาลีในปีนี้จะได้รับแรงสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากช่วงปลายปี 2566 และคาดว่าจะได้รับปัจจัยบวกจากการฟื้นขึ้นของการใช้จ่ายผู้บริโภคและกระแสเงินไหลเข้าจากกองทุนฟื้นฟูของสหภาพยุโรป ทางด้านเศรษฐกิจของเยอรมนีนั้นนักวิเคราะห์ในโพลสำรวจของสำนักข่าวบลูมเบิร์กคาดการณ์ว่าเยอรมนีอาจจะเผชิญภาวะเศรษฐกิจถดถอยหลังจากเศรษฐกิจหดตัวในไตรมาส 4 ในปี 2566 และมีแนวโน้มที่จะหดตัวลงอีกในไตรมาส 1 ของปี 2567 และคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจฝรั่งเศสนั้นก็จะขยายตัวเพียงแค่ 0.7% ในปี 2567 ซึ่งตอนนี้ฝรั่งเศสเองนั้นก็ยังต้องเจอกับเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณนะครับรวมถึงตัวเลขการขาดดุลงบประมาณสาธารณะของประเทศที่มีสัดส่วนเพิ่มเป็น 5.5% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า GDP เมื่อปี 2566 นะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยก็น่าสนใจทีเดียวนะครับถ้าเทียบระหว่างทางด้านอิตาลีเยอรมนีและก็ฝรั่งเศสนะครับก็จะพบเห็นได้อย่างชัดเจนว่าอิตาลีนั้นจะไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนมากนักในขณะที่2ชาตินะครับไม่ว่าเยอรมนีหรือว่าฝรั่งเศสนั้นก็เป็นตัวตั้งตัวตีนะครับของสหภาพยุโรปหรือว่าของนาโต้เนี่ยในการที่จะช่วยเหลือยูเครนแต่ว่าไม่ได้หันมาดูเรื่องของสภาพเศรษฐกิจในประเทศที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจนทำให้หลายฝ่ายนั้นก็มองว่าผู้นำทั้งสองประเทศไม่ว่าจะเป็นของฝรั่งเศสนะครับโดยเอ็มมานูเอลมาครงและในส่วนของเยอรมนีอย่างโอลาฟโชนั้นคะแนนนิยมนั้นก็ร่วงลงอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามัวแต่สนใจให้ความสำคัญกับสถานการณ์การสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนแต่ไม่ได้สนใจเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องภายในประเทศนั่นเองครับ